ไ,ได้เสียงเทาบานมาจนครบห้าเทาบานผลงานองคริตกวันจึงจะทําการแขนบานเพื่อสนุผการองคริตวันยังเป็นทางการบรรดา,าทานที่นับถือและฮัเพลงทุกทุกท่านผู้ที่มักในการเสียงโชคเสียงวันจะได้การสนับสนุนประกอบส่วนซสื้อหัวพิธนามาตลอดของทานเสื้อหมั่นหัวของหลักพวกเขาอาระกัน ในปฏิจจบัติหน้าที่ภายใต้ระเบียบกฎหมายด้วยความบริสุทธิ์และโปร่งใสผมก็มบรรดาท่านใดที่มีความสนใจเกี่ยวกับการออกเรื่องวัลท่านก็าสามารถเข้ามาห่วงมอบสมได้ทุกทุกครั้งยุธีสำนันกงาในใหญ่บริษัทแรปไซคินหัวพัฒนาบ้านทนคำเมืองจันทบุรีคนครลงจันทร์หรือจะติดตามมอบสมการทัศน์ทางโทรภาพแห่งซาดลาวซ่องหนึ่งในทางกระจายเสียงเอฟเอ็มร่งหุ้นสามจุดเจ็ดในกะเฮิร์ส ในทุกคกวันจันทร์ในวันพระหัสซึ่งจะเ,เริ่มแเต่เวลาสามโมงเป็นต้นไปและในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการถูกเลืกรางวัลก็กำลังทำการัดเลือกเลยที่สัง่งอางบัลหวยเลขหาตัวต้องซื้อและถือห้าตัวซึ่งทุ่งกีบจะได้รางวัล4ล่สบล้านกีบ เลขสี่ตัวต้องซื้อและถือสี่ตัวซื้อหกกีดจะได้หักเป็นรางวัลหกล้านกีดเลขสามตัวต้องซื้อและถือสามตัวซื้อหกกีดจะได้ห <ATION> ักเป็นรางวัลห้าแสนกีดเลขสองตัวต้องซื้อและถือสองตัวซื้อหกสิบกีดในหวยเลขหนึ่งตัวไทยต้องซื้อและถือหนึ่งตัวซื้อหกกีดจะได้หักเป็นรางวัลห้าพันกีด คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลือหงวันขอรกำลังทําการขวดขาวประกอบที่จะใส่ในการออกเลือหงวันหวังพัฒนาเลขห้าตัวซึ่งจะได้ทั้งผลเลขสี่ตัวเลขสามตัวสองตัวและเลขหนึ่งตัวท้ายในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลือหงวันไว้ทำการขวดขาวประกอบที่จะนําใส่ในการออกเลือหงวันหวังพัฒนาเลขห้าตัวเป็นทีบ่อย คำรับต่ไอไปคอพนักงานถือขันเรขกบัรได้คืนมาประจำนาทีคอพนักงานออกเรียกถึงวันมาจากเสียงในบัสที่มีขันเป็นขั้นที่หนึ่ง โจกเสียงลิบัตเท่เกมหมายเลขสามขอพนักงานออกเรีกวันมาโจกเสียงลิบัตจนได้ขันเป็นขั้นที่สองได้เกมบัตรหมายเลขหนึ่งขอพนักงานออกเรียกทุกวันมาโจกเสียงลิบัตจนได้ขันเป็นขั้นที่สามได้เกมบัตรหมายเลขห้าขอพนักงานออกเรีกวันมาโจกเสียงลิบัตจนได้ขันเป็นขั้นที่สี่ เกเบดหมายเลขสี่ขอยงานออกเลขรางวัลมาจุกเสียงเลขบันรทีขันเป็นข้างที่หาเสียงเป็นข้างสุดท้ายได้เกเบดหมายเลขสองทำงานออกเลขรางวัลก็ได้จบเสียงเลขบาตรที่ขันเป็นคีบห้อยลำดับต่อไปคอยเป็นงานออกเลขรางวัลได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แถวเรียงต้งเรียงตามลำดับหมายเลขบาตรที่จบเสียงได้ ทีอยู่แต่ละหนตุ้มเป็นทีเอ็มห้อยระดับต่อไปแม่นพลักง,งานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานขอใช้หนตุ้มทั้งหาในตุ้มให้ครบตุ้มละสิบหนบานสิ่งใหเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง โดยที่สองหมายเลขสองโดยที่สามหมายเลขสาม ที่สี่หมายเลขสี่โยที่ห้าหมายเลขห้า เมื่อที่หกหมายเลขหกเมื่อที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด แปดหมายเลขแปดโดยที่เก้าหมายเลขเก้า กันอีกเป็นขั้นที่สเจรนิเขั้นที่สองสารพไที่นี้สดจเกี่เรื่องด่ก็ยัสามารถเข้ามาที่ฐานรับชมได้ แล้วการต่อขอเซิคณะกรรมการได้กดเสียงให้ในบานได้ตกลมาสุ้ราคทางนอกหนวยตุมละน่งในบานขอซิน,นขอขอบใจคณะกรรมการคอยพนักงานถือขันได้ขึ้นไปห้าปนบานที่ตกลงมาสุ้อราคาทางนอกของแต่ละลน,ปปะงลงนะึ่งเพื่อนำไปบรรจุรวมกันเสือประกันมุกิเศษ หน่ยที่หนึ่งหน่ยที่สองหน่ยที่สามหน่ยที่สี่และหน่วยที่ห้าต่อไปมันเน็น,นง,งานเอาเลืล่องรางวัลจะทำการบรรจุในบ้านก็ใช้อุปกรณ์มือกุศษ ่อยที่หนึ่งยที่สอง่อยที่สาม่อยที่สี่และหน่วยที่5ก,การบรรจุในบ้านก็ใส่อุปกรณ์พิเศษกันคุบคานในบ้านเป็นทีมห้อยลวาดับต่อไปคอยบรรจงานเอาเรื่องางวันในขึ้นมาประจำหน้าที่อุปกรณ์เล็กเสียงจำหลัก ผมทำบรรจุในบานเล็กเซียมเขาใส่อุปณ์เซียมมีอยู่ท้งมดหา่านในบานในการบรรจุก็ม่นจะเริ่มบรรจุตั้งแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขห้าโดยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งโดยที่สองหมายเลขสอง เบอร์ที่สามหมายเลขสามเบอร์ที่สี่หมายเลขสี่และเบอที่ห้าหมายเลขห้า บานลขสทธิ์ประรักกรเคุ่ค้ในบ้านเป็นเทียมห้อยแนวขาต้ไตหัวเซนคณะกรรมการคคุงการเงอนวันผู้ต่างหา้าจากคณะิขาธิการสภาแห่งชาติในเกียรติคุณเชียงใหม่เปนำรับเป็นท่หนึ่งขอเซน ทำการขัานบานเลขเสียงประจำลักรั้งที่หนึ่งให้เก็บหมายเลขกหนึ่งความพนักงานออกเรีงวันประจำในตู้หมายเลขกหนึ่งพร้อมด้วยคณะกรรมการได้มาประจำกรมพิเศษควาพนักงานออกเรีงวันในกรมพิเศษเป็นครั้งที่หนึ่งขึ้บรรดาสมาชิกผู้ขายหยวยนครเขตป,ประเทศในการวางตัวตังในเวลาขายหวยแมนใหร้รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มีสิ่งที่ควงการสัญจรไปมาตามท้องถนนหลวงไปแห่เอาใจใส่หักษาความสะอาดในบริเวณที่ตัวเองฮัพิซให้มีความสะอาดชุบน้ำอยู่เรื่อยขอขอบใจน้ำทั้งคณะกรรมการขอยพนักงานออกลีกทั้งวันในเจ้าพยาบบาลและนำมาวางไว้อยู่บนต้องรับย่ทีตำแหนง่งหลักมืน ก้าต่อไปขอเยินเซิคณะกรรมการผู้ต่างนาาจากกระทรวงยุติธรรมเกียรตขคุณเสียงใป็นจำนขั้นที่ขอขใจน้งทังคณะกรรมการงานออกรลขํางวัลกำลังทาการแคนบาลเลขเสียงปรนจำลักขั้นที่สได้แก่หมายเลขสาม ขยพนักง,งานออกเรีงวันประจำไม่ตุ้มหมยเลขสามพร้อมด้วยขนาก,นก,นกรรมการไม่มาประจำบุคคลพิเศษค่ายพนักง,งานออกเรีงวันบุคคลพิเศษป็นขั้งที่สองเจ้าจการหวยปกระดรุดพื้นจากสังคมของเขาในการพัฒนาประเทศชาติด้วยการสร้างบรรยากาศประสนในก่อนคลายลมในการเสียงสู้ชิงวันด้วยความสมัครใจเท่านั้นในอีกด้านหนึ่งรูประจำการพนันต่างๆที่บุตรต้องตามระเบียบกฎหมาย ใจนำทั้งคณะกรรมการข่ายพนักงานออกเลียกงานในเจ้าพนิบาลแต้นำมาวางไว้อยู่บน้องหับยุทีตำแหน่งหลักห้อยและการต่อไปขวเฮียนเซินคณะกรรมการผู้ทังหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้เกิดขึ้นเสียงเรียกประชาลักเป็นครั้งที่สามตอเงีนยนเซิน นำทั้งคณะกรรมการข้าราชกานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนบานเลขเสียงประจำหลักครั้งที่3ามในเกณฑ์หมายเลขห้าขอาราชกานออกเลขรางวัลประจำในทุ่งหมายเลขห้าเพิ่มด้วยคณะกรรมการในมาประจำองค์กรพิเศษข้าราชกานออกเลขรางวัลในหมู่องกรมพิเศษเป็นครั้งที่3า สำนัการอบลรกวันนผู้การอุบลริลวันหัวพัฒนาจะได้มีการแจ้งให้หมวส่วนในรับทราบตัวมีทางโทรศัพท์มือถือพาระบบขฟลคมสันเอสเอชเอสของเครือข่ายโทรคมนาคมหละหน,นังสือพิมพ์ต่างๆเซนหนังสือพิมพ์แจ้งใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนหนังสือพิมพ์ประเทศลาวและหนังสือพิมพ์การเงินขอบใจน้ำทั้งคณะกรรมการขอบานงานอบลรกันวันแ้จักในบ้านและนำมาวางไว้อยู่บนห้องขับ ยูที่ตำแหน่งหลักหน่วยเนื่องการต่อไปของเยนเซิญคณะกรรมการระจาน้าจากห้องวาการสำนักง,งานงยปรฐมนตรีในเกติของเซนเน่เประจำลักเป็นท่านที่สี่ของเยนเซิญ กำลังทำการไข่ระบาลเลขเซียงประจำลักครั้งที่4ได้แก่หมายเลขสี่ขวบพนักง,งานออกเลขกางวันประจำในตู้หมายเลขสี่เพื่อเมืนน่อคณะกรรมการในมาประจำอกรมพิเศษขวบพนักงานออกเลขกางวัน,วนในองคกรมพิเศษเป็นครั้งที่สี่ในเวลานี้ระบาดก็เลยเพียส่งระบาดทั้งนั้นก็ไม่ได้หมดขึ้นสลักไปกันไปมาในบรรดาท่านใดที่นี่เป็นไวทที่ถึงรางวัลก็ไม่นักสาวก็อยู่ในสภาพเดิม ม่มีวัตถิขาดเพืเ่อนหรือของแป่งตัวเลขใดๆท่านที่สามารถทับอลังวันได้ขอขอบใจทั้งคณะกรรมการผู้พนักงานอลังวันทีน้จับในบ้านและนำมา,าวางไว้อยู่บนรถับอยู่ที่ตำแหน่ง,งหลักสิบวการต่อไปของเฮียนเสิร์นคณะกรรมการผู้ต่างนาจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้เกีิตขึ้นเสียงนี้ไป็นจำลักเป็นครั้งที่ห้าของเฮียนเซิร ลเลขเสียงประจำลักกุเรือเพียงหนึ่งใบานเท่านั้นขอขอบใจทั้งข้างคณะกรรมการลเลขเสียงประจำลักข้างที่ห้าเซียงเป็นข้างสุดท้ายได้แก่มหมายเลขสง ก่อนทงานออกเรกใวันประจําในตุ้งมาเลีกสองพบด้วยคณะกรรมการได้มาประจรําคนพิเศษแล้วการตกอไปก่อยนเซินคณะกรรมการในยอขยกเสี่ยงพยาบาลได้ตกลงสู่บรองหับจากดานนอกขอยันเซินขอบใจน้ำทั้งคณะกรรมการขอ่อนทำงานออกเรขกในวันที่เจับในบานและนำมาวางไว้อยู่บนรองหับเพื่ทีต่ตำแหน่งหลักพัน ในเวลานี้ในบ้านก็ไม่ได้ถึงนำมาวางไว้อยู่บนห้องหับกันในโนอกเป็นทีพ่อยลำดับต่อไปคนพนักง,งานออกฤทธร์กลางวันที่จับในบ้านในทําการใครในบ้านพเิเสษบริการออกฤทธิกลางวัลพนักง,งานออกฤทธร์กลางวานันก็กํากลังทําการใครในบ้าน น็นการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำวดที่52ออกข้างวันที่6กเดือนสิงหาปี2 0 2 0รางวัลเลข5ตัวเลขที่ออกได้เกมหมายเลขเจ็ด8 7 0ย38รางวัลเลข4ตัวได้เกมหมายเลข0 1 3 8 0138์หนงรางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข138 138ามแงรางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข38 38เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลข8เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลข8ผลการออกเลขรางวัลหวยพิจนาเลขห้าตัวก็เรามาครบตามจำนวนเป็นทีพ้อยลดับต่อไปมันจะทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝันสามพับสี่สิบ ฝ่ายเป็นง,งานโอกรีกรางวันไนีขึ้นมาประจำยุบกวดโอกรีกรางวันในโอกาสต่อไปโคเอ็นเซินคณะกรรมาการผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสปาแห่งชาตินเกียรติคึนคดปุงปงระกอบโอกรีดรางวันเป็นขั้งที่หนึ่งโเอ็นเซิน ผู้เสียงโซ่เลือกซื้อออาสารน้ำสัตว์ตัวนุง่งเสียงเลขรางวัลต้องถือมุดสารน้ำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อหนึ่งตนกี่เงินรางวัลลูกลาดกีดผลงานรางวัลในเสียงหมายเลขน้ำสัตว์ขั้นที่หนึ่งได้แก,หก,ก่หมายเลขศูนย์ปดน้ำสัตว์เลีกไตหมายเลขศูนย์ปดน้ำสัตว์เลีกไตแนวการทัวไปขวงเชิรคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจะกระทรวงมุติธรรม ได้เกียรติคก็พุ่มกรอรางวันเป็นขั้นที่สง,งเป็นเซิาาร์อบใจ้าคณะกรรมการเลขสองน้ำซักหนึ่งคูเซียนโซ่เลือกเสื้อสองน้ำซัตกเต็มุู้เซียนเลขลงวันก็คือลูกสองน้ำซัต์กอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้นบันกีบมันลงวันนุ่งเสียหกสิบพัน 160, กีบหมายเลขน้ำสักขั้นที่สองได้เก่หมายเลข 14นามสัตว์เลขแนวบ้านหมายเลข14นามสัตว์เลขแนวบ้านแนวกรต่อไปควรเสริคอคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกรรการสำนักงานนายกรัฐมนตรีได้เกียรติขึ้นก็ผู้นผู้ก่อนวิรบาลเป็้อยละาสามออเนเซ็นแตเลขหนึ่งนามสัตว์เป็นผูเสียงโซ่เลือกเส้อเอมุนนามสัตว์โตนงผูเสียงปอขกอบใจคณะกรรมาการ สัตว์สายวัตวแนงใดก็ได้ซึ่งพังนกีเงินรางวั 8, งล,ล,วลแก่พันกีขวัญบริการนักเรางวัลในสเตย์หมายเลขน้ำสัตว์ข้างที่สามในเกยหมายเลขสองเจ็ดน้ำสัตว์เลขเตาหมายเลขสองเจ็ดน้ำสัตว์เลขเตาการเสียงเลขน้ำสัตว์ก็ได้ออกมาครบซสามน้ำสัตว์เป็นเทียบห้อยผลการกวิจัยระดับหุ่นตาลฝันสถาบันสี่สิบ สำนวนที่52หัวข้อที่บเดือนสิงหาปีสิงหามีสาน้ำสาต์เกย์หมายเลข08น้ำซาตลเกตไตหมายเลข08น้ำสาต์เกตไตยหมายเลข04น้ำซาตเลตเมยวบ้านหมายเลข1 4น้ำซาติเกตเมวบ้านหมายเลข07น้ำสาตเกขเตาหมายเลข07น้ำซาตเกขเตาเดีต่อไปเมนจะประกาศผลการรังั้านนิานับาพ์เพิ่มอีก มาสมที่เาลนั่นก็คือผลการเลาะเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่52ออกวันพหั์ทที6สิงหาสม2 0นสเพื่อดงังพิมพ์นนั้นทราบกันเต็มอีกขั้งหนึ่งกับรางวัลเลข5าโตหมายเลขเออกได้แก่70138 70138และเปเลขเสียง4โตหมายเลขเออกได้แก่0138 0138และเลขเสียง3โตหมายเลขเออกได้แก่138 138 แหล่เลขเซียงสองตัวหมายเลขเจาะได้แก่38 38และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลข8หมายเลข8ปดจากนั้นสุดตอนนี้การออกเลขตัวรับฝันหรือเลขน้ำสัตว์สามทับสี่สิบเซิงน้ำสัตว์ทมีดหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข08นย์แปดำสัตว์กระต่าย08นย์แปดำสัตว์กระต่ายและน้ำสัตว์ที่สองได้แก่หมายเลข14น้ำสัตว์แมวบ้าน14น้ำสัตว์แมวบ้านและสุดท้ายนะครับน้ำสัตว์ที่สามหมายเลข27น้ำสัตว์เลขเต่า27น้ำสัตว์เลขเต่านี่คือผลการออกเลขรางวัลประจำ จ่งัวที่ั2ในมือนี่แสดงความยินดีนำนัฐทานได้ที่เซียงโซกับรลักสกิทัดพัฒนาและถือเล็กาางวัลก็สามารถเดินทางขับเอาเงินรางวัลได้ในมืน้อเช้าในมงรัฐการมือนี้ขับเจ้าพร้อมด้วยทีมงานถ่ายทอดสดลทาทองเมไปก่อนพบกันใหม่ในงวดต่อไปสบายดี